หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ว่ากลายมาเป็นเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ นั่นก็คือในรายของทางอดัมวอลตันมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขา แล้วก็มีชื่อว่าเป็นคนที่ทีมของเราหมายปองอยากจะได้เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนเอาไว้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามในกรณีที่ตัวของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องที่กำลังระเบิดฟอร์มเทพให้กับทีมของเราอยู่ณเวลานี้ไม่สามารถที่จะลงสนามได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บสภาพความฟิตหรือเหตุผลอื่นใดก็ตามที ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวของทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าโอกาสที่ทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซจะยอมปล่อยตัวทางวอลตันออกมาในช่วงกลางฤดูกาลแบบนั้นอาจจะเป็นไปได้ยากถึงขั้นยากมาก มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ทางคริสตัลพาเลซจะยอมรับข้อเสนอใดๆสำหรับตัวของทางอดัมวอลตันในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โอรู้กล่าว เขาเป็นนักเตะชั้นยอดดังนั้นหากเขาสามารถที่จะย้ายทีมได้จริงๆมันจะไม่ใช่แค่ทางลิเวอร์พูลเท่านั้นหรอกที่จะแสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามา แต่เราสามารถจะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าบรรดาบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดจะหันมาให้ความสนใจในตัวเขารวมไปถึงบรรดาสโมสรระดับท็อปของลีกยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน เขายังคงมีสัญญาระยะยาวกับทางคริสตัลพาเลซไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และมันคงจะต้องใช้ค่าตัวมหาศาลมากหากหวังที่จะพรากตัวเขาออกไปจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์ค เรารู้ดีว่าคริสตัลพาเลซเป็นสโมสรที่เจรจาด้วยยากมากขนาดไหนนะลิเวอร์พูลเองก็เคยเจอกันมาแล้วตอนที่พวกเขามีความพยายามจะเซ็นสัญญาคว้าตัวทางมาร์คเกฮีไปร่วมทีมแต่ทางคริสตัลพาเลซเป็นคนดึงดีลนี้กลับไปด้วยมือของพวกเขา พวกเขาไม่อยากจะเสียทางวอลตันออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องไม่ใช่ในเดือนมกราคมเพราะมันจะเป็นงานที่ยากมากๆในการจะหาคนเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขา ดังนั้นทางคริสตัลพาเลซจะพยายามทำทุกทางเท่าที่พวกเขาจะทำได้เพื่อรั้งตัวนักเตะเอาไว้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเดือนมกราคมเป็นตลาดที่ดีลใหญ่ๆนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากดังนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนนั้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนที่เจ้าตัวจะเข้ามายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้แบบแทบจะทันทีทันใดกันเลย ทว่าผลงานของตัวเคอร์เคสในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเราในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้อาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาเคยแสดงออกมาให้เห็นหากไปเปรียบเทียบกับสมัยที่เจ้าตัวยังคงค้าแข้งอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าในถิ่นวิทาลิตี้สเตเดียม นั่นจึงนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายที่ถาโถมเข้าใส่ตัวเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมรับที่เจ้าตัวอาจจะเป็นจุดอ่อนหากไปเปรียบเทียบกับการเติมเกมรุกที่เป็นจุดเด่นของเขานั่นเอง ทว่าในช่วงสองเกมหลังก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางเคอร์เคสมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเขามีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมและผลงานการเล่นเกมรับของเจ้าตัวก็ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาแม้ว่าอาจจะยังมีจังหวะที่พลาดเล็กๆน้อยๆบ้างอยู่ก็ตามที ล่าสุดตัวของทางเคอร์เคสก็มีการออกมาสัมภาษณ์กับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราและเจ้าตัวก็ชี้ชัดเลยว่าสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราให้อิสระในการเล่นกับเขามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมจำเป็นจะต้องลงเล่นในสไตล์การเล่นที่มีความแตกต่างกว่าเดิมจากที่ผมเคยเล่นมาในอดีตนะเคอร์เคสกล่าว ดังนั้นผมคงต้องยอมรับว่าในตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงของเวลาการปรับตัวเข้ากับสิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่ในการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมได้รับอิสระมากขึ้นในเกมการเล่นของตัวเองนะนั่นคือสิ่งที่โค้ชบอกกับผมว่าเขาต้องการจะให้ผมทำอะไรกันบ้าง ดังนั้นมันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าผมจะเดินหน้าทำในสิ่งที่เขาบอกให้ผมทำในการแข่งขันทุกๆเกมและเชื่อมั่นในแนวทางของเขา ที่นี่ผมคงต้องบอกว่าเราลงเล่นเป็นทีมมากยิ่งขึ้นนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเดินหน้าเก็บคะแนนและคว้าชัยชนะมาครองให้ได้ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมองมาก่อนผลงานส่วนตัวก็คือภาพรวมของทีมทั้งหมด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็พูดถึงเรื่องราวของทางมิลอสเคอร์เคสกับการปรับตัวเข้ากับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันไปแล้วเราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วว่าการย้ายทีมเข้ามาของทางเคอร์เคสในครั้งนี้มันจะทำให้เขาจำเป็นจะต้องไปแย่งชิงตำแหน่งกับทางแอนดรูว์โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเราที่เขาเองก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลก ดังนั้นการที่คุณต้องไปท้าชิงกับนักเตะที่ผ่านประสบการณ์และความสำเร็จมากมายกับทางสโมสรของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตัวของทางเคอร์เคสเลยและหลายคนก็เชื่อว่ามันจะเป็นการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดุเดือดหรือบางคนก็อาจจะมองในแง่ลบว่ามันอาจจะเป็นการชิงดีชิงเด็ดกันภายในทีมหรือไม่อย่างไรกัน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในทีมของเรามันกลับกลายเป็นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะแม้ว่ามันจะมีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกันจริง แต่ทั้งตัวของทางเคอร์เคสและโรเบอร์สันแทนที่พวกเขาจะมองอีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรู แต่พวกเขากลับมองเป็นมิตร และคอยช่วยเหลือเพื่อผลักดันกันและกันให้พัฒนาและเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องนี้พิสูจน์ได้จากบทสัมภาษณ์ของทางเคอร์เคสที่เขาชี้ชัดเลยว่าก่อนเกมการแข่งขันที่เจ้าตัวจะลงสนามในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เผชิญหน้ากับทางเอเวอร์ตันนั้น หนึ่งในคนที่ออกมาให้คำแนะนำกับเขาก็คือตัวของทางโรเบอร์สันนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาสามารถจะรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองกลับคืนมาได้ ความสัมพันธ์ของผมกับร็อบโบมันสุดยอดมากๆเลยนะ เคอร์เคสกล่าว ก่อนเกมการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ร็อบโบเองนั่นแหละที่เป็นคนขึ้นมากระตุ้นผมนะ เขาบอกกับผมว่าจงลงสนามไปและทำในสิ่งที่นายเคยทำในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คำพูดสั้นๆเหล่านี้ของเขามันกลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับตัวของผมเลย จากนั้นหลังเกมตัวของทางร็อบโบก็เดินเข้ามาหาผม เขาร่วมแสดงความยินดีกับผมและบอกกับผมว่านายต้องเดินหน้าทำแบบนั้นต่อไปแหละ นายทำได้ดีแล้วนะ ซึ่งคำพูดทั้งหลายเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในมุมมองของผมแล้วร็อบโบเองเป็นนักเตะระดับตำนานเลยนะ เขาทำสิ่งที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นมากมาย เขาผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วทุกรายการ แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขาอยู่ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เขาพร้อมเสมอที่จะให้การช่วยเหลือคุณ นี่แหละคือสโมสรลิเวอร์พูลนะ การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งมันเป็นเรื่องปกติ เขาผลักดันผมและผมเองก็ผลักดันเขา ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากกับการจะต้องมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในสโมสรใหญ่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราเจาะลึกเกี่ยวกับหนึ่งในผลงานของนักเตะที่เรียกได้ว่ายกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้อย่างน่าพอใจ เราจะมาดูอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุดภายในทีมของเราณช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางไรอันกราเวนแบกห้องเครื่องดัชแมนของเรานั่นเอง หลังจากการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราเผชิญหน้ากับทางเอเวอร์ตันนั้น ตัวของทางกราเวนแบกก็เหมาคนเดียวทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ดลบันดาลชัยชนะให้กับทีมของเรามาได้สองประตูต่อหนึ่ง นั่นทำให้เขาคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันในเกมนี้ไปครอง และก็เป็นการคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งที่สามในการแข่งขันหกนัดจากซีซั่นนี้อีกด้วย ล่าสุดเราจึงได้เห็นตัวของทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของเรามีการออกมาชี้ชัดถึงความแตกต่างที่ทางกราเวนแบกได้สร้างขึ้นให้กับแผงกองกลางของทีมเราณปัจจุบัน ไรอัน กราเวนแบกลงเล่นเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์นะ เขาคอยเก็บบอลและเจ้าตัวก็ยังวิ่งทำทางได้เก่งมากๆด้วย นั่นทำให้ทางเอเวอร์ตันจับทางเขาไม่ได้ และมันก็ได้สร้างพื้นที่ว่างขึ้นมาให้กับแนวรับของพวกเขาทำให้ทางลิเวอร์พูลสามารถจะโจมตีไปตรงจุดนั้นได้ เมอร์ฟี่กล่าว เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับนักเตะที่มีคุณภาพขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ กับการจะรับมือพวกเขา และลิเวอร์พูลเองก็ยังมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันไปมาด้วย ตัวของทางกราเวนแบกโดดเด่นอย่างยิ่งเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากเลย และเราก็ต้องบอกเลยว่าในช่วง สาม เกมหลังสุดนั้นมันไม่มีใครเทียบกับเขาได้เลยจริงๆ ซึ่งนอกจากประตูที่เขาทำได้ในเกมกับเอเวอร์ตันแล้วเขายังเป็นคนแอสซิสต์ให้กับประตูที่ สอง ของคูโก้เอกิติเกอีกด้วย เขามองเห็นพื้นที่ว่างและเขาที่ลงเล่นเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ก็เลือกที่จะจ่ายบอลลงไปที่ตำแหน่งนั้น มันดูเป็นการจ่ายบอลที่เรียบง่ายขึ้นไปข้างหน้า และสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการที่ตัวของทางเอกิติเก้สามารถจะทำประตูให้กับทีมของเราได้อีกลูกหนึ่ง เราสามารถพูดได้เลยว่าในตอนนี้ตัวของทางกราเวนแบกนั้นอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเขาเองแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของคนกลางๆอย่างทางแกรี่ ลินิเกอร์ อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกกันบ้าง เพราะในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าลิเวอร์พูลของเราจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับการออกสตาร์ทการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ด้วยการคว้าชัยชนะรวด ห้า เกมแรกเก็บไป สิบห้า คะแนนเต็มทำให้เรารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยทิ้งห่างอันดับที่ สอง อย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง ห้า แต้มเข้าให้แล้ว แต่แม้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนั้น แต่เสียงกระแนะกระแหนก็ยังมีเข้ามาสู่ทีมของเราไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดากูรูและอดีตนักเตะเก่าของทางฝั่งเดอะกันส์เนอร์ที่บ้างก็บอกว่าลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้เพราะอาศัยโชคช่วง หรือบ้างก็บอกว่าการที่ทีมของเราเสียประตูเป็นว่าเล่นแบบนี้ ไม่มีทางที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ได้ในบั้นปลาย หรือบ้างก็ว่าผลงานหากดูเฉพาะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นไม่ดูผลการแข่งขันยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราควรจะหล่นลงไปรั้งอยู่เพียงแค่กลางตารางด้วยซ้ำไป แต่แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาในทำนองนั้น แต่ตัวของทางลินิเกอร์กลับมองไปในทิศทางตรงกันข้าม และชี้ชัดลงมาเลยว่าหากลิเวอร์พูลเล่นได้แบบนี้แต่ยังเก็บชัยชนะรวดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คนที่ควรจะเป็นกังวลใจหาใช่พวกเขาหากแต่เป็นบรรดาคู่แข่งทั้งหลายต่างหากล่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นกังวลเลยนะลินิเกอร์กล่าว ถ้าคุณทำผลงานได้แบบนั้นในตอนที่คุณยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองด้วยซ้ำไปทว่ายังสามารถที่จะเก็บชัยชนะมาได้ครบทั้ง ห้า นัดจาก ห้า เกมแรก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้พวกคนที่ออกมาบอกว่านี่มันเป็นปัญหา มันจะเป็นปัญหาของทางลิเวอร์พูลได้อย่างไรกันล่ะ แต่ในทิศทางตรงกันข้ามผมกลับมองว่านี่มันเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปนะ เพราะคุณยังอยู่ในช่วงบ่มเพาะกับบรรดานักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามา และกำลังหาทีมที่ดีที่สุดออกมาอยู่เลยด้วยซ้ำนั่นแหละคือสิ่งที่ทางอาร์เนอร์สล็อตกำลังพยายามทำอยู่ เขากำลังหาสมดุลระหว่างผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะมีความแตกต่างในเชิงของแท็กติก สำหรับผมแล้วผมมองมันเป็นเรื่องบวกแล้วก็บวกมากๆด้วย ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นด้านลบได้อย่างไรกัน แน่นอนว่าทุกคนอยากจะเห็นทีมออกไปเล่นด้วยความดุดัน เล่นฟุตบอลและคว้าชัยชนะมาได้แบบสวยงาม อาจจะแบบ ห้า ประตูต่อศูนย์หรืออะไรแบบนั้น แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าการแข่งขันฟุตบอลใช่ว่าคุณจะทำแบบนั้นได้ตลอดนะ และมันไม่มีวันที่คุณจะสามารถเก็บชัยชนะได้แบบขาดลอยในทุกๆนัดไปด้วย เมื่อฟังความคิดเห็นของทางลินิเกอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทัศนะของทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาเองก็มีการออกมาพูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างในรายของทางฮูโก้เอกิติเก้ดาวยิงเฟรนช์แมนที่ซึ่งเจ้าตัวแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเลยก็สามารถที่จะระเบิดฟอร์มเทพได้ในทันทีเมื่อมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับทีมของเราไปแล้วถึง ห้า ลูกจากการลงสนาม หก นัด โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป สี่ ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ นั่นจึงทำให้ตัวของทางรูนี่มีการออกมากล่าวชื่นชมผลงานของทางเอกิติเก้เป็นการพิเศษ ฮูโก้เอกิติเก้เป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะ รูนี่กล่าวสไตล์การเล่นของเขาใช้ความชาญฉลาดที่เขามีให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณจะเห็นได้เลยว่าตอนที่ทางวิตาลีมิโคเลนโกยืนต่ำกว่าเขา เขาก็รู้ดีว่าเขาสามารถที่จะยืนไปอยู่ด้านหลังของทางไมเคิลคีนได้ แล้วไมเคิลคีนเองก็ถอยกลับลงมาไม่ทัน เจมส์ทาคอฟสกี้เองก็ไม่มีความเร็วมากเพียงพอที่จะเข้าไปปิดในจังหวะนั้น แต่ในตรงนี้ถ้าเราสังเกตเห็นดีๆก็จะเห็นได้ว่าถ้าหากทางทาคอฟสกี้มีการยื่นขาซ้ายของเขาออกไปบางทีอาจจะบล็อกลูกยิงได้นะ แต่เขาไม่ได้ทำแบบนั้น เขากลับย่อตัวตอนก้าวและเลือกที่จะยื่นขาขวาออกไปแทน นั่นจึงเปิดโอกาสให้กับทางเอกิติเก้ได้ยิง และมันก็เป็นการจบสกอร์ที่สุดยอดจริงๆของเขา เราต้องบอกเลยว่าผลงานในช่วงที่ผ่านมาของตัวเอกิติเก้นั้นยอดเยี่ยมเสียเหลือเกินนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาสวมเสื้อของทางลิเวอร์พูล เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเวนรูนี่อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับจากดูของทางฮูโก้เอกิติเก้มาดูในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้าง เพราะหลังจากทีมของเราไปการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแถมการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ยังมีค่าตัวมหาศาลถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์จนกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วก็แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย แล้วเมื่อคุณย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวในระดับนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าสปอตไลท์ทั้งหมดจะฉายไปอยู่ที่ตัวของทางอิซักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือจุดที่ทำให้ทางรูนี่เชื่อว่านักเตะที่ก่อนหน้านี้เคยกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมมาโดยตลอดอย่างตัวของทางซาร่าอาจจะรู้สึกไม่พึงพอใจมากนะเพราะในตอนนี้โฟกัสจะไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ตัวเขาเพียงแค่คนเดียวในแนวรุกของทางลิเวอร์พูลอีกแล้วแต่ความสนใจมันอาจจะถ่ายเทไปที่ตัวของทางอิซักมากกว่าที่เคยเป็นในอดีตที่ผ่านมา เมื่อคุณย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการทุ่มเงินมหาศาลไปมากขนาดนั้นสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักคุณย่อมจะอยากเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดอยู่แล้วลูนี่กล่าว ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เช่นเดียวกันนะเขาเองก็มีมุมมองในลักษณะนั้นด้วยเช่นกันและเขาเองก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของทางลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าเขาเองคงจะไม่มีความสุขหรอกที่เห็นตัวของทางอิซักย้ายเข้ามานะเพราะในตอนนี้ความสนใจทั้งหลายมันกลับพุ่งไปที่ตัวของทางอิซักมากกว่า โมซาลาห์ยังคงต้องการจะเป็นคนที่เก่งที่สุดนะและเมื่อเขาก้าวเท้าลงสนามไปเขาก็เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวของเขาเองดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาก็คงจะต้องยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาเพื่อทำให้โฟกัสทั้งหมดกลับมาอยู่ที่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้คุณจะมองให้เป็นเรื่องแง่ลบก็ได้หรือในทางตรงกันข้ามจะมองให้มันเป็นแง่บวกก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากฟังความคิดเห็นของอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ปกติแล้วเขาจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรากันบ้างนั่นก็คือตัวของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมของทางเรดเดวิลนั่นเองซึ่งในหนนี้สิ่งที่เขามีการออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะพลิกโผกันเลยทีเดียวหลังจากเจ้าตัวยอมรับว่ามันน่าหวาดกลัวมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันและหากคุณดูเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้มันกลับบ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าทีมที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลายนั้นมันอาจจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของทางลิเวอร์พูลนั่นเอง มันน่ากลัวมากเลยนะเมื่อผมได้เห็นว่าหลายต่อหลายครั้งที่ทางลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่พวกเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายกำลังจะหล่นไปแล้วอยู่รอมร่อแต่พวกเขากลับเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งไปเนวิลกล่าว มันไม่ใช่แค่เกมกับทางเอเวอร์ตันนะแต่คุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาในช่วงหลายเกมก่อนหน้านี้ยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้แทบจะทุกนัดเลย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆกับการที่คุณต้องมาคิดอีกด้วยว่าในตอนนี้พวกเขายังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองเลยด้วยซ้ำไปนะ แล้วมันก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก เพราะผมไม่คิดว่าพวกเขาได้ทีมที่ดีที่สุดที่ลงตัวมากที่สุดแล้วเลยด้วยซ้ำไปนะ พวกเขายังไม่ถึงขั้นที่จะส่งบรรดานักเตะที่ดีที่สุดลงสนามไปพร้อมกันเลย ในทางกลับกันถ้าพวกเขาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด และส่งบรรดาผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามพร้อมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงการลงทุนของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนวิลก็มีการกล่าวต่อไปว่า นักเตะใหม่อย่างทางฟลอเรียนเวียตและทางอเล็กซานเดอร์อีซักคุณกำลังพูดถึงตัวเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยนะ นั่นคือหนึ่งในสี่ของพันล้านเลยที่ถูกใช้ออกไปกับผู้เล่นเหล่านี้ เนวิลกล่าวต่อ แต่พวกเขายังไม่ถึงจุดที่ได้ลงเล่นร่วมกัน หรืออาจจะยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด หากพวกเขาหาจังหวะและแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ มันก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวอย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ